Nexus NewGen Diary ประจำวันอังคารที่ 24 สิงหาคม 2021 ซีรีส์ การทรงสถิตและพระสัญญาของพระเจ้า วันที่ 2 คำถามและความเจ็บปวด ในโยบบทที่ 3 ข้อที่ 23 ไฉนประทานความสว่างแก่ผู้ที่ทางของเขาซ่อนอยู่ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงล้อมรั้วกั้นไว้ ในช่วงเวลาที่สับสนและเจ็บปวดของชีวิต เชื่อว่าหลายๆคนอาจต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อใคร่ครวญสิ่งที่เกิดขึ้น มนุษย์เราต้องการความเงียบ เพื่อที่จะอยู่กับตัวเองและปล้ำสู้กับคำถามและความรู้สึกมากมายที่เกิดขึ้น และช่วงเวลาเช่นนี้เอง ที่พระเจ้าได้เข้ามาเยี่ยมเยียนชายคนหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดและสับสนของเขา โยบบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 19 อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในบ้านพี่ชายคนโตของเขา มีผู้สื่อสารมาหาโยบเรียนว่า ฝูงวัวกำลังไถนาอยู่ และฝูงลาตัวเมียกำลังกินหญ้าอยู่ข้างๆ คนเสบาก็มาโจมตีเอามันไป และฆ่าคนใช้ด้วยคมดาบ และข้าพเจ้าคนเดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ ก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่า ไฟของพระเจ้าตกจากฟ้าไหม้แกะกับคนใช้ และเผาผลาญหมด และข้าพเจ้าคนเดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ ก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่า ชาวเคลเดียจัดเป็น3กองเข้าปล้นเอาอูฐไป และฆ่าคนใช้ด้วยคมดาบ และข้าพเจ้าคนเดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ ก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่า ลูกชายกับลูกสาวของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในบ้านพี่ชายคนโตของเขา และดูเถิด มีพายุข้ามถิ่นทุรกันดารมาปะทะบ้านทั้งสี่มุม จนพังลงทับคนหนุ่มสาว และพวกเขาก็ตาย ข้าพเจ้าคนเดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน ในพระธรรมโยบ เราพบว่าโยบอยู่ในช่วงเวลาชีวิตที่เลวร้ายที่สุดของเขา ภายในวันเดียว เขาสูญเสียลูกๆ สูญเสียฝูงสัตว์ทั้งหมด และคนใช้ของเขาก็ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เมื่อซาตานทำให้โยบเป็นฝีตั้งแต่หัวจรดเท้า ภรรยาของโยบบอกกับเขาว่า จงแช่งพระเจ้าและตายเสียเถอะ ถึงอย่างนั้น โยบก็ไม่ได้แช่งด่าพระเจ้า แต่เขาได้ตัดพ้อถึงชีวิต และถามพระเจ้าว่า ทำไมต้องให้เขาเกิดมา โยบไม่ได้โกรธแค้นพระเจ้า แต่เลือกที่จะตั้งคำถามกับความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญ เรารับใช้พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เพียงพอที่จะทรงตอบคำถามแห่งชีวิตเช่นนั้น ในความจำกัดของเรา เราไม่สามารถที่จะเข้าใจ หรือจะสามารถค้นพบคำตอบของชีวิต ได้ท่ามกลางความทุกข์ยากที่เผชิญ แต่พระเจ้ายังทรงรับฟังอยู่ และหากวันนี้ เรากำลังสู้ทนกับความยากลำบากในชีวิต จงอย่ากลัวที่จะนำทุกคำถามในชีวิต ทุกความเจ็บปวด มาหาพระเจ้า และพระองค์จะทรงช่วยให้เราเห็นถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเรา ในเวลาของพระองค์ และเชื่อเถอะว่าขณะที่เราปล้ำสู้กับคำถาม และความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตนั้น พระเจ้ายังทรงดึงเราให้เข้าใกล้อ้อมกอดของพระองค์มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ให้เราอธิษฐานขอการเชื่อฟังเหมือนอย่างชีวิตของโยบ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต ในโยบบทที่ 3 ข้อที่ 20 ถึง 26 ไฉนประทานแสงสว่างแก่ผู้ทนทุกข์เวทนา และประทานชีวิตแก่ผู้มีใจระทมทุกข์ ผู้คอยความตาย แต่มันก็ไม่มา และขุดหามันยิ่งกว่าหาทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ผู้เปรมปรีอย่างยิ่ง และยินดีเมื่อเขาพบหลุมศพ ไฉนประทานความสว่างแก่ผู้ที่ทางของเขาซ่อนอยู่ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงล้อมรั้วกั้นไว้ เพราะการถอนหายใจของข้ามาแทนอาหาร และการครวญครางของข้าก็เทออกมาเหมือนน้ำ เพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็มาเหนือข้า และสิ่งที่ข้าครั่นครามก็ตกแก่ข้า ข้าไม่สบายใจเลย และข้าไม่สงบ ข้าไม่ได้หยุดพัก แต่ความวุ่นวายได้มาหา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีคำถามและความรู้สึกใดบ้างภายในใจของเราที่ยังไม่ได้มอบไว้ให้กับพระเจ้า อะไรทำให้ยังไม่กล้าที่จะฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ และเชื่อฟังพระเจ้าเหมือนกับที่โยบทำ ให้เราได้อธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยให้เราได้เข้าใกล้พระองค์มากขึ้น ขอให้เราได้ไว้วางใจพระองค์ ได้นำหัวใจของเรา ความคิดของเรา ความรู้สึกของเรา ปัญหาและความกังวลใจทั้งหมดของเรามาอยู่ต่อหน้าพระองค์ ให้ทุกวันเวลาเราสามารถพบพระองค์ได้ แม้ในช่วงเวลาที่สับสนและยากลำบากที่สุด และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้เราได้เชื่อฟังพระองค์ เราอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน